บทสวดมนต์ บทบูชาพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีหม่นมีหมองมัว เหนื งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจัก สุจรัน วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็แจ้งจบ ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยำสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนนน้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิ ติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนช อบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสงฆ์ คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลูปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขออ่อนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรามพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมข ลประทัง คาชาเหียมกระเฮิมหัน แสงเสงสราวุธประดิษฐ์ กาลคินจะร้อนรัน รุมพล พหล พายุหปัน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปรามพหล พยุหมา รามาเลืองมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาธิธรรมวิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัญจวัจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชชาเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริแมนมุนินทร
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
I'm breathing in, I'm breathing out, as Flowers bloom. The mountains high, the rivers side, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the rivers side, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers, as flowers bloom. The mountains high, the rivers side, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers, as flowers bloom. The mountains high, the rivers side, the air that I breathe, I fly.
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Avero homi. ปราศจากเวรภัย Abyāpajjho homi. ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง Anīgho homi. ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน
หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ ต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจไม่คร้าน แปด รู้จักออมประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10 ทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษ สมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนา จะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน
หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด ต้องศึกษาให้ เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน